ภาพล่าสุด 3 ทายาทรากแก่น เป็นอีกหนึ่งราชินีลูกทุ่งหมอลำที่โด่งดังมากสำหรับบานเย็นรากแก่น และปี 2556 ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงสไตล์อีสานแนวหมอลำ ได้รับสมญานามว่าราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ โดยชีวิตส่วนตัวบานเย็นรากแก่นได้แต่งงานกับเทพบุตร วิมลชัยฤกษ์ซึ่งมีลูกด้วยกัน 3 คน เป็นหญิง 2 คน ชาย 1 คนคือแอนนี่ แคนดี้และโทนี่ ซึ่งแคนดี้นั้นเป็นดีเจและนักร้อง ส่วนโทนี่เป็นสไตลิสต์ทรงผมนายแบบและนักแสดงขวัญใจวัยรุ่น โดยโทนี่รากแก่นและพี่สาวอย่างแคนดี้รากแก่น ก็เดินสายร้องเพลงเหมือนกับคุณแม่และอีกหนึ่งสาวสวยอย่างแอนนี่รากแก่น ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้ หน้าตาดียกบ้านจริงๆค่ะ ยิ่งภาพล่าสุดที่ไม่ค่อยได้เห็นนัก เมื่อคุณแม่และลูกๆพร้อมใจกันแต่งชุดไทย ไปเที่ยวตามรอยบุพเพสันนิวาสและถ่ายรูปครอบครัวสุดอบอุ่น